สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิว การจราจร ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2520 2568 นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะขึ้นวันปีใหม่ วันนี้วันที่ 20 วันศุกร์ที่ 27 ธันวาคม 2567 นะครับ เรามาอัปเดตสถานการณ์ การจราจรนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่า หลายๆที่ทำงานในหลายท่านก็เริ่มหยุดกันแล้วนะครับ <coughs> บางบริษัทบาง กิจการก็ หยุดติดต่อกันหลายวันกันเลยทีเดียวนะฮะ มาอัปเดตสถานการณ์ การจราจรนะครับ ช่วง อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่เราเห็นฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น เส้นที่ มุ่งหน้าสู่ จังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง การจราจรจะเริ่มหนาแน่นจากฝั่งทางนู้นนะครับ ส่วนทางนี้นะฮะก็คือทางไปจังหวัดนครราชสีมา หรือว่ากรุงเทพมหานคร หรือว่าจะไปทางภาคตะวันออกนะครับ ช่วงนี้การจราจรก็ยังไม่คับคั่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าจะมี รถ ขวักไขว่ค่อนข้างมากกว่าปกตินะฮะ ก็แสดงว่าประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับ ภูมิลำเนาหรือ ท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ขอให้ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ดื่มไม่ขับหรือว่าง่วงไม่ขับจอดพักก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนนนะฮะ นี่นะครับ บริเวณนี้ก็คือถนน หมายเลข 24 ช่วงอำเภอสังขะนะครับ จะมีทั้งหมด 14 เลนนะครับ ฝั่งนี้มี 1 2 3 4 5 6 ข้างละ 7 เลนนะครับ <coughs> ฝั่งนู้นก็ 7 เลนก็จะเป็น 14 เลนนะครับ เป็นช่วงถนน 24 ฝั่งทางนู้นก็คือมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ส่วนทางนี้ก็คือมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมากรุงเทพมหานครหรือว่าภาคตะวันออกระยองชลบุรีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ช่วงนี้การจราจรก็ยังไม่หนาแน่นนะครับ หลายๆพื้นที่หลายๆภาคส่วนก็ มีการจัดงานมีการเตรียมการ ตามหมู่บ้านต่างๆนี่ก็จะมี จุดหน่วยบริการประชาชนทุกจุดนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมีการ เดินทางสัญจรกันค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ถนนประเทศไทยนี่ยิ่งใหญ่อลังการนะ ก็ขอจบคลิปการรีวิวนะฮะ การจราจรช่วงปีใหม่ 2568 ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปดูว่าในแต่ละหมู่บ้านนะเขามีการจัดการยังไงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ